เมื่อเวลาประมาณ 6:30 น.ของวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครค่ะเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายทุบตู้ ATM บริเวณหน้าตลาดสดพลอยจ้าถนน4วาภาสวัสดิ์พันธุวงศ์ตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งในที่เกิดเหตุนะคะพบตู้ ATM ของธนาคารกรุงศรีอยุธยาถูกทุบแตกโดยมีชิ้นส่วนแตกกระจายเต็มพื้นจากการสอบถามแม่ค้าบริเวณดังกล่าวนะคะบอกว่าเมื่อวานตู้ ATM ยังใช้การได้อยู่และเมื่อช่วงเช้าประมาณ 5:45 น.ค่ะก็มาพบเห็นสภาพตู้ ATM เป็นแบบนี้ซึ่งทางด้านเจ้าของตลาดสดบอกนะคะว่าจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนก่อเหตุเป็นวัยรุ่นค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะเมาแล้วก็เข้ามากดเงินแต่ปรากฏว่าตู้กินบัตรก็เลยโมโหค่ะแล้วก็ทุบตู้นะคะจากนั้นก็งัดพลาสติกบนแป้นกดเงินจนแตกก่อนจะหลบหนีไปซึ่งขณะนี้ตนก็ได้ประสานกับทางธนาคารแล้วค่ะให้เข้ามาตรวจสอบส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดและจะติดตามคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ